โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้มาอยู่ผมนะครับทุกคนเต้ TaeZpace นั่นเองแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาเล่น Grow a Garden แบบปกติที่แบบทุกคนคิดนะครับก็คือวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราจะมาอธิบายเรื่องกิจกรรมแจก Raccoon นะครับวันนี้เราจะมาทดสอบ Raccoon นะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง เราจะเอา Raccoon ไปปั่นคนนั่นเองโอเคก็เพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนและเราไปเริ่มดูเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเฮ้ยทุกคนเคยเจอปัญหา Robux ไม่พอเวลาจะซื้อของในเกมกันไหมหรืออยากได้ game pass เจ๋งๆแต่ยังไม่รู้จะเติมร้านไหนดีผมขอแนะนำนี่เลยร้าน Bubble Shop ร้านเติม Robux กด game pass บริการแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Ranger และแบบอื่นๆอีกมากมายราคาน่ารักบริการรวดเร็วทันใจใครสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลย เดี๋ยวที่เอาสัตว์เลี้ยงอะไรออกดี ตอนนี้เรามีเวล4-5ตัวหนึ่งเป็นนกฮูกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยให้อาหารมันนกฮูกขาวแล้วกันเอาออกมาตัวหนึ่งแล้วกัน โอเค แล้วเราจะใส่เป็น Raccoon ของเรานะครับทุกคนวางไปเลย ไหนเด็ดแหละเฮ้ยมันอยู่ไหนอะนี่ครับตัวจิ๋วเลยโอ้โหโคตรเท่ดิเราต้องให้อาหารมันได้ไหมไม่รู้ว่าอาหารมีเท่าไหร่นะครับโอ้ยอาหารเต็มอยู่โอเคเวล22นะครับรู้แค่ว่า passive ของมันนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะทุกๆ14นาทีมันจะไปขโมยผลไม้จากสวนของคนอื่นนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตไปดูอะไรก่อนเลยว่าตอนนี้ seed อะไรขายดูดิ ตอนนี้มี seed เกลือเหมือนกันนะเนี่ยเรายังไม่มี seed นี่ขายเลยเสียดายมาก อันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะทุกคนนี่ อันนี้เป็น next item เป็น flower seed นะครับ ก็คือถ้าเราทำภารกิจตามนี้ก็จะได้ flower seed อันต่อไป แต่ว่าไอตัวนี้นะครับเป็นตัวขายเรามาดูกิจกรรมนี้ก่อน ก็คือสมมุติเราอยากได้น้ำผึ้งใช่ไหมเนี่ยมันจะมี seed นะครับเห็นปะเราต้องใช้น้ำผึ้งเพื่อแลกแต่ว่าการใช้น้ำผึ้งแลกเนี่ยเราต้องหาน้ำผึ้งมาก่อนนะครับ ก็คือโดยการที่เราจะเอา buff ที่ติด pollinate มาใส่นี้ประมาณนั้นนะครับทุกคน cosmetic วันนี้มีอะไรเอ่ยโอ้โหอันนี้อะไรอ่ะของโคตรดีรูปปั้นเอาดีรออะไรอ่ะนี่ซื้อมาแล้วครับอันนึง อันนี้ป้ายไม่เอาเบื่อแล้วมีเต็มเลยเราก็จะวางกล่องนะครับปุ๊บเรียบร้อย โอเคโอ้โห1 ชั่วโมงเลยเหรอไหนเดี๋ยวเราดู Raccoon ว่าทำอะไรได้บ้างนะทุกคนไหน Raccoon เราอยู่ไหนนะ Raccoon อยู่ไหนอ่ะ ไหนว่า Raccoon หาไม่เจอยังไม่ครบ15นาทีนะครับตอนนี้เท่าไหร่ละเดี๋ยวดิโอ้อย่าเพิ่งไปไหนตอนนี้ผ่านมาแล้วกี่นาทีไม่รู้มันใช้เวลา14 14 7วินะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้นะเท่าไหร่แล้วจริงๆอยากได้มากเลยไม่รู้ Raccoon จะเอาอะไรมาให้น่าจะสักพักหนึ่งนะทุกคนนั้นเราก็มีเวลามาตกแต่งสวนเพิ่มโอเคคือสวนของเราเนี่ยเราที่ผมออกแบบไว้นะครับก็คือ เราจะเอาต้นมะพร้าวเนี่ยไว้รอบๆนี้นะโอเคไหม มันนานเนาะผมว่ามันนานมากนะกว่ามันจะถึงเนี่ยใกล้ยังใกล้ทำงานยังเฮ้ยไปแล้วโอ้โหไม่เนี่ยมันจะไปวะเนี่ยเอ้ยอยากเห็นอันนี้เราสามารถเก็บเห็ดได้นะแต่เก็บไม่เก็บก็แล้วแต่แต่เก็บน่าจะดีกว่าโคตรขวางเราเลยใช่ไหม จริงๆไม่ค่อยอยากเก็บไปนะมันเป็นส่วนที่แบบผมตั้งใจเอามาทำเป็นกำแพงแต่ว่าเราเก็บไปขายเนี่ยมันได้ pollinate ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะบอกทุกคนก็คือเราจะเอา buff pollinate เนี่ย มาไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าไงอ่ะมาแลกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเราแลกปุ๊บรอนะ เราต้องรอคนนั้น มันวางไม่ได้อะแป๊บนึงนะ คือเขาไว้เนี่ย แล้วก็รอ30วินะครับทุกคนเมื่อก่อนอ่ะมันรอนานมากนะ1นาที30วิมั้งบางรอบก็2นาทีแต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนมันเหลือ30วินะครับเรารอปุ๊บเราก็จะได้น้ำผึ้งเราก็ไปหาอะไรทำสวนต่อนะครับทุกคนไม่ยากประมาณนี้โอเคเรามาพูดถึงกิจกรรมกันต่อนะครับทุกคนกิจกรรมการแจกสวนแจก Raccoon ของเราเนี่ยเราจะมีรางวัล3รางวัลนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะไม่บอกว่าคืออะไรนะ แต่ก็บอกได้เลยว่าหลักๆคือ Raccoon นั่นเองแต่ว่ากิจกรรมนี้เป็นการแข่งจัดสวนนะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยเนี่ยต้องมี Discord นะครับซึ่งลิงก์ผมก็แปะไว้อยู่ที่ใต้คลิปหรือ description นั่นเองนะครับคนให้เข้ามาแล้วผมจะทำห้อง Discord ไว้ให้ทุกคนส่งงานนะครับแต่ว่าเราจะไม่บอกนะว่าห้อง Discord ไหนให้ทุกคนลองไปหาเอาแต่ว่าถ้าผมไลฟ์สดเมื่อไหร่เนี่ยสามารถมาสอบถามผมได้นะในไลฟ์สดโอเคปะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเพิ่มก็ประมาณนี้นะครับคนสำหรับกิจกรรมแจก Raccoon ก็ที่1ที่2ที่3ประมาณนี้ครับใครจัดสวนได้สวยที่สุดผมเอาคนนั้นเลยก็เราจะมีกฎอยู่ว่าต้องมีต้นไม้มี cosmetic มีสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้ครับว่าอย่างน้อยกี่ตัวอะไรประมาณนี้โอเคไหม30วิ30วินี่ไงเราก็ได้มา collect นะครับเราก็จะมี13อันคือมันจะได้มา10อันนะครับแล้วเราก็แปะเราก็จ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ร้านค้ามันรีนะครับมันจะรีทุกๆ1ชั่วโมงว่าถ้าทำไม่ผิด เนี่ยโอ้ยไม่ใช่30นาทีนี่หว่าปรับใหม่ละ อุ้ยอันนี้ของไม่ค่อยดีมากนะไม่รู้ว่า seed มันดีป่ะผมไม่ค่อยได้ซื้อเราก็ซื้อ ไอ้นี่ไปเลยโอ้โหไม่เนี่ยมันจะไปวะเนี่ยอยากได้เนี่ยมันไปยังไงเนี่ยไหนดิฟาร์มเราคือจริงๆผมอยากรื้อฟาร์มตรงนี้มากนะอยากรื้อมันรกมากเลยตรงเนี้ยแล้วก็จริงๆผมอยากรื้อต้นทุเรียนอยากให้มันไปอยู่รอบๆอะไรขอบๆหน่อยเราจะเคลียร์สวนหลายๆอย่างนะครับต้นถั่วเหมือนกันเราจะเคลียร์ทุกอย่างเลยแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตจัดใหม่นะคือผมต้องการต้นมะพร้าวเป็นอย่างมากนะเพื่อมาทำเป็นกำแพงเยอะๆมากๆแล้วก็ทำป่าด้านในโอเคไหม แต่ว่าทางเดินเนี่ยจริงๆผมก็จะทำเป็นรั้วได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ออกนะครับขออนุญาตเอาอันนี้ออกเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะเอาทางต้นไม้อย่างนี้ออกนะครับแต่ว่าเราต้องขยายเขาเรียกว่าย้ายพื้นที่นะครับประมาณนั้นเราใช้ travel ในการย้ายมา เอาไว้ไว้ไหนครับทุกคนเราไว้ตรงนี้ไหม กด R เพื่อ rotate ได้นะครับนี่ประมาณนี้เราไว้ตรงนี้ก็สวยนะเห็นปะ ไว้ตรงนี้ไหมมันก็สวยเหมือนกันนะไว้ตรงเนี้ยไว้ตรงไหนมันก็สวยหมดแหละเอาตรงนี้แล้วกัน นี่โอ้โห ไม่เป็นไรครับคนถือว่าดูเท่จะตายใครบอกไม่เท่เป็นไงล่ะ จริงๆน่าจะเอารถออกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก่อนจริงผมอยากทำปราสาทมากนะถ้าเรามีอิฐพออิฐแม่งหาโคตรยากครับทุกคนไม่เป็นไร Raccoon พี่ไม่ไหนทำงานเนี่ยน้อง Raccoon ไปไหนวะ ไม่เห็น Raccoon ทำงานสักทีมันต้องนานแค่ไหนครับ กว่า Raccoon จะทำงานรอมัน <laughs> รอมานานแล้วเนี่ย นะครับน้อง Raccoon Raccoon ไม่ไหนจะเอาผลไม้ให้พี่กับน้องอุ้ยไปแล้วปะ ไม่เนี่ยมึงจะไปเนี่ยกูถามจริง ไม่ไปเหรอน้อง ขอแบบเห็นสักครั้งหนึ่งก็ได้อะเห็นสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ Raccoon เอามาให้หน่อยก็ได้เร็วๆไปไหนละมันหายไปไหนละมันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ในนี้ใช่ไหมแต่หาไม่เจออ๋อนู่นอยู่นู่นไปอย่างไวเลยมันใช้งานยังไงทุกคนผมใช้ Raccoon ไม่ค่อยเป็นนะครับอันนี้คือรู้แค่ว่าวางเฉยๆนะรู้แค่นั้นแหละเราจะไปขายเอาเลยพวกผลไม้เราเนี่ยได้ใช้อยู่ละปึ๊บนี่ได้มาหูยโคตรเยอะนะครับสำหรับใครที่เล่นใหม่สำหรับคนใหม่ๆก็จะเยอะมาสำหรับผมแม่งโคตรน้อยเลยแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเห็นไหม Raccoon ไปไหนละนี่เอ้ยเอาโคตกใจหรือว่า Raccoon ออกมาไม่มีคนถือสัตว์เลี้ยงออกมาแทนเอา Raccoon ครับเอา Raccoon หาย Raccoon หายอย่างนี้หายแสดงว่าหายไปโอ้โห มันอยู่นี่อุ้ยมันเตรียมโอ้โหหรือว่าเตรียมตัวชาร์จละตกใจอะไรวะเนี่ย เราต้องไปฟาร์มนี้ไหมครับทำแบบจะไปกดฟาร์มนู้นฟาร์มนี้อะไรเงี้ยมันจะออกมาปะ หนูตัวโคตรใหญ่อะอยากได้หนูมากเอาตัวโคตรใหญ่เลยอุ้ยฟาร์มนี้โคตรสวยนะครับทุกคนฟาร์มบ้านใครเนี่ยฟาร์มบ้านคนที่ชื่อพิงนะโอ้โหโคตรสวย ตรงนี้มีบันไดนะครับโอ้โหเป็นบ้านต้นไม้โอ้โหสวยมากทุกคนสวยมากโคตรสวยอ่ะ อุ้ยจะเป็นประกวดนี่คือผ่านแล้ววะเนี่ยโอ้โห ถ้าแบบไปประกวดไอ้เนี่ยแจก Raccoon ผมว่าผ่านแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม โคตรโคตรสวยครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นดอกไม้เป็นทางเดินอุ้ยเขาคิดได้ไงวะ อันนี้เขาหามาจากไหนในการทำเนี่ยโอ้โหหายากมากนะอุ้ย dragon fruit ขายซื้อเก็บไปเลยครับทุกคน เดี๋ยวไปดูได้ Raccoon เราไปไหนเนี่ยน้อง Raccoon ครับ Raccoon อยู่ไหนเนี่ยไม่ไปสักทีเฮ้ยไม่ไปสักทีทำไมไม่ไปเราเฮ้ยไปได้แล้ว ยังไงปึ๊บปึ๊บยังไงแล้ว วิ่งไปอย่างนี้ยังไงอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนหลอกอีกแล้วมันเนี่ยมันจะไปนะน้องคือรอมา14 นาทีมันไม่ไปอีกเหรอหรือมัน14 ชั่วโมงวะเราดูผิดป่าวะทุกคน ไปดิ ไปไปอุ้ยมาแล้วมาอุ้ยมาแล้วมาแล้วครับทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วมามามานี่ครับคนแรกที่โดนนะครับ โดนแล้วทีนี้ดูดิเอาอะไรมาให้เอา candy blossom มาให้โอ้โหดูเอาของมาให้เอาออกเกมเลย เอาก็ออกเกมเลยตามมาน้องตามมาตามมาไอ้น้องนี่เขาเอามาให้เราแล้วนะครับอุ้ยดีมากครับ ดีมากดีมากให้เลยให้เลยให้กินเลยให้กินให้กินเอาไป ดีมากครับน้องชายพี่โอ้โหก็ประมาณนี้ครับทุกคน <laughs> ถือว่าเราได้เห็น Raccoon นะ EP นี้ก็ก่อนที่จะไปคลิปก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับก็ต้องบอกทุกคนหน่อยว่าทุกคนอยากได้ Raccoon เพราะอะไรฝากคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนโอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ subscribe ให้ผมนะครับทุกคนก็คลิปนี้ไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับเราแค่มาแบบไปดูสวนอธิบายเรื่องกิจกรรมอะไรนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรแบบฮาๆไม่ได้ทำอะไรมากนะทุกคนก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนไปแล้วบุย